เออเก้าเฮ้ยปั๊บเออ นั่น ไปไปเดิน
หนักหนักแล้วยกไม่ไหวขาหลังอ่ะ
ไปไปไป ลุกขึ้นขึ้น โอ้ยหานี่
ง่ายแล้วก็จะ
ฮะเดี๋ยวค่อยกัดหางครับมันเป็นเคล็ดลับเตี่ย
มัน
ให้มันกินง่าย
ที่ทำยังไงแล้วครับ
มันตกใจเนาะ
มันไม่ยอมขึ้นแล้วครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองขามครับตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิเมื่อนี้ที่พาท่านผู้ชมมาสำรวจและก็มาเช็คเบื้องราคางัวน้ำกันนะครับว่าสัปดาห์นี้ที่คึกคักบ่เดี๋ยวไปเบิ้งไปชมน้ำกันครับ
สวัสดีครับ
ครับห้อยสวัสดีครับ
ครับผม
ห้อยเบิ้งถึงนะครับเนาะ
ครับผม
เมื่อนี้ได้งัวงามมาโชว์พี่น้องตัวหนึง
มื่อนี้ได้มาก้มเดียวแม่สาวครับผม
โอ้แม่สาว
ครับผม
ท้องว่างเนาะครับเนาะ
ครับทับได้ผสมได้สิบแปดมือนี่ครับผม
อ๋อยังไม่ได้ผ่านรอบ
ครับผม
ทับอันไหนไว้ครับผม
ครับพอบ้านครับผม
พอบ้าน
พ่อเลยครับ
แล้วสูงประมาณร้อยเท่าไหร่นะห้อย
ตัวนี้มันร้อยห้าสิบครับผม
ร้อยห้าสิบเนาะ
ครับผม
แต่ว่าสี
ครับเป็นเป็นบอแดงเข้มครับแต่ว่า
สีออกเม็ดเม็ดข้าวเปลือกนะครับเนาะเม็ดข้าวเปลือกเข้มครับ
ครับผมเข้มครับผม
ตัวนี้ห้อยว่าไว้เท่าไหร่ครับห้อยบุญถึง
เปิดไปสามสิบเจ็ดครับผม
สามเจ็ด
ครับ
ราคาวานะครับเนาะ
ราคาวาครับเปิดไว้
ต่อรองได้ครับห้อยขอเบอร์ครับผม
ศูนย์หกสาม
ครับ
เจ็ดแปดศูนย์
ครับ
สองแปดสี่หนึ่งห้อยบุญถึง
ห้อยบุญถึงนะครับเด้อ
ครับผม
เพื่อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาเรา
ครับผม
ถ้าพี่น้องอยู่ทางฟังนะพุ่นก็ไปหาเราบ้านไหนเนาะ
ได้ครับ
บ้านห้อยอยู่บ้านไหนนะครับ
อำเภอจตุรัสตำบลหนองบัวบานครับผม
อ๋อแล้วอยู่หนองบัวบาน
ครับอยู่หนองบัวบานครับผมหมู่สิบเอ็ดครับผม
อ๋อขอบคุณหลายๆครับห้อยครับให้มันมานได้ครับเด้อ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวยของเราอยู่ครับนะ
ครับสวยครับ
เนื้อเนื้อหนังดีอยู่ครับนะ
ครับแมน
ห้อยรับประกันทุกจุดนะครับ
รับประกันให้ทุกอย่างครับผมแข้งขาครับทุกตำหนิครับผมรับประกันให้เลย
ครับผมขอบคุณหลายๆครับห้อยครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ห้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เอาหัวน้อยๆมาโชว์นะครับเนาะ
ครับ
บักหลาอีหลาบุญน่ะ ส่วนมากอะ
บักหลา
ถึงอีหลา
ตัวนึงนี่หลาตัวนึงครับ
หัวน้อยๆตรงที่ประมาณตัวเท่าไหร่ครับนะ
ตัวละหมื่นกว่าบาทครับ
เริ่มต้นที่หมื่นนะครับเนาะสำหรับพี่น้องผู้อยากได้ไปขุนนะครับเนาะหรือเอาไปดอมไว้
ครับ
ครับ
ก็ผสมประมาณ
อ๋อครับครับห้อยมีเบอร์ติดต่อป่ะครับขอเบอร์นะ
เบอร์ติดต่อศูนย์แปดหก
ครับ
หนึ่งหกศูนย์แปดหกหนึ่งศูนย์ครับ
ห้อยมาจากใส่ครับ
มาจากบัวใหญ่ครับ
โอ้เอาให้มันหมันนะห้อยเด้อให้ได้ปล่อยเร็วๆครับผม
ขอบคุณครับตัวละหมื่นกว่าบาทครับ
เราเอาหัวน้อยมาครับผมราคาเกษตรกรแท้เนาะสำหรับมือใหม่
ครับ
เอาไปดอมมาครับนะ
ครับครับ
นะครับหรือว่าพี่น้องที่เอาไปขุนเราเด้อครับเด้อ
มีพื้นมีทุกอย่าง
อืมครับ
หนังมังสาดีครับ
ห้อยรับประกันบ่นะครับเนาะ
รับประกันทุกอย่างครับ
ครับครับครับ อ่ะขอบคุณหลายๆครับผม
เอ่อ ตัวผู้ตัวหนึ่ง ตัวแม่สอง
ครับราคาเริ่มต้นที่หลักหมื่นนะครับเนาะ
ครับ
หมื่นน้อยๆห้อยหวัดดีครับ
ร้อยจ้ะ
มื้อนี้เอาหัวมาตัวหนึง
นี่จ้าแม่ลูกก็มีแสนกว่าบาท
อ๋อเอามาหลายตัวอยู่อ่าเอาตัวทั้งรถก่อนครับเอามาหลายตัวอยู่เอาทั้งรถก่อน
จ้า
รถนี่แม่สาวบ่ครับนะทั้งรถนะ
แม่สาวจ้าพร้อมผสมพร้อมผสมจ้า
แม่สาว พร้อมผสมเนาะ
จ้า
อืมความสูงแล้วเท่าใดนะห้อยได้วัดบ่
ความสูงแล้วร้อยสามเจ็ดสามแปด
อ่าครับครับ สีที่ออกเม็ดข้าวเปลือกเข้มนะครับเนาะ
จ้า
กับบ่เชิงแดงไปเลยครับ ห้อยรับประกันทุกจุดนะครับนะ
จ้ารับประกันตำหนิจ้า
เปิดเท่าไหร่ครับตัวน่ะ
สามสิบเจ็ดห้าร้อยจ้า
สามเกตนี่คือราคาวา
จ้า
อ๋ออันนี้ตัวที่หนึ่งครับเรานำมาหลายตัว ตัวที่สองคือแม่คมนี่บ่ครับ
แม่ลูกจ้า
แม่ลูกมาห้อยนะ
เปิดไว้แสนสิบสองจ้า
อันนี้คือสิบสองไง
จ้า
คือหนึ่งแสนสองหมื่น
จ้า
อืมครับเดี๋ยวเบิ่งก่อน นะครับ ลูกเขานี่ลูกสาวลูกซ้ายครับนะ
ลูกสาวจ้า
ลูกสาวพ่อเขาทั้งไหนครับ
พ่อกับพ่อคอกน้ำบันซื่อๆจ้าแต่ว่ามันให้ลูกดี
โอ้เขาส่งลูกดี
แต่ว่าลูกสองนี่เพิ่นทับไป ได้ใบหลอดไว้จ้ามีใบมีหลอด
นี่ ตอนนี้คือทับแล้ว
จ้าทับแล้ว
พอทั้งไหนที่ทับอะครับ
โอ้ยเจ้าของเก่าเพิ่นอันว่าให้ใบมาไม่จ้าเพิ่นก็ว่าใส่
สวัสดีคุณแม่
เค เอฟ ล่ะจ้า
อ๋อครับครับครับ แต่ว่ายังไม่ได้ผ่านรอบบ่ครับ
จ้า
อืม ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับห้อยครับ
ศูนย์หกห้า
ครับ
สี่หนึ่งสาม
ครับ
ห้าสามศูนย์เก้า
ห้อยมาจากไสครับ
มาจากแก่งสนามนางจ้า
อ๋อให้ได้ปล่อยเลยนะห้อยเด้อ
จ้า
ครับครับเอาขอบคุณหลายๆห้อยสวัสดีครับ
จ้า
ครับผม
เอามาจากตัวมือหนึ่งหัวครับ
มาหกตัว
หกตัวโอ้มาหลายเด้อ
หาก็ได้ขายได้ขายไปตัวหนึง
อ๋อเอาเอาตัวที่เหลือก่อนอีลาอีลานี่ก่อน
ตัวนี้ห้องไว้สี่หมื่นเปิดไว้สี่หมื่น
ราคาวาเนาะ
ครับ
ราคาวาท้องเขาตอนนี้ได้ครับท้องเขาตอนนี้ท่านทับหรือยังครับ
ยังครับ
เป็นท้องว่างอยู่
เป็นช่องว่างอยู่
อืมถ้าเขาลูกโตต่อไปที่เป็นโตที่เท่าไหร่ครับ ลูกในท้อง
ตัวที่สามครับ
โตที่สาม ห้อยรับประกันทุกจุดนะครับนะ
ครับครับ
ตำหนิรับประกันเบิดครับ
มันที่ขึ้นแล้วนะ
ท้อง โอ้มันที่ขึ้นแล้ว
ครับมันที่ขึ้นเป็นสัตว์แล้วนะ
มันติดสัตว์แล้วเนาะเครื่องดำนะครับนะเครื่องดำ
ครับ
ห้องไว้สี่สิบ
ครับ
คือราคาวา
ราคาว่าหากมีหมองขายนะครับต่อรองเลยอยู่
ต่อรองเลยเนาะ ครับตัวที่สองครับ
ตัวที่
ตัวที่สองอยู่ใส่ครับ
ตัวที่สองขายไปเพื่อนแล้วครับ
ตัวที่สามครับ
แม่ลูกครับแม่ลูก
ไปมา อันนี้คือแม่ลูก
แม่ลูก
ลูกนี่บักลาหรืออีลาเนี่ย
บักลาครับ
อ๋อบักลาได้วันพ่อเดือนหรอกเหรอ
ได้บัตรพ่อเดือนได้ยี่สิบกว่ามื้อ
อ๋อยี่สิบกว่าเมื่อนะครับอีนางนวลเนาะนางขาว
แม่น
คมนี่แม่ลูกนี่ว่าเท่าไหร่ครับ
ว่าห้าหมื่น
อ่ามื่อนี้ก็ราคาว่า
ครับ
อืมอันนี้กำลังห้อยรับประกันทุกจุดนะครับเนาะ
ครับ
รับประกันตำหนิทุกจุดอันนี้เราหาว่าหาหมื่นเด้อครับเด้อ
ว่าห้าหมื่น
นะครับ อ่าคมที่สามครับ ต้น
เออเป็นหน้าเด่น
ต้นกระเดาพอดีโอ้หน่าแดนเอกลักษณ์เด่นเราไปครับไป
ต้นกระเดา เออหน้าเด่น นี่ลูกลูกผู้คือกัน
อันนี้ก็อ๋ออันนี้ก็มาหนึ่งคมเนาะ สลับลูกเสียไปใส่
ลูกคุณคุณไปยืนอยู่บนลูกมันนะ
ใส่ลูกใส่ อ๋อเดี๋ยวเขาไปถ่ายลูกเขา
เออลูกคุณอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเขาไปถ่ายลูกนะครับอันนี้ก็คมหนึ่ง
ครับ นี่ผมหนึ่ง พอ
ท้องตัวนี้ได้ครับมันทับยัง
ยังไม่ทันทับ
อ๋อมันทับแต่ว่าก็มีโอกาสขึ้นแล้วเนาะ
อืมหัวลูกแรกแมน
งอลูกแรก
แม่แรกอืม
ยังสดอยู่เลยครับเด้อ
สดอยู่
ตัวนี้กับลูกนี่คมนี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ไว้ห้าหมื่นละ
เท่ากัน
ครับ
เบิดลั่นบ่ครับ
ครับ
ขอเบอร์ติดต่อครับ
ศูนย์แปดสี่
ครับ
แปดสามห้าหนึ่ง
ครับ
หกศูนย์เจ็ด
ห้อย
ห้อยเขียวครับ
มาจากใส่ครับ
มาจากหนองกาชัยภูมิ
อ๋อใกล้ๆฮะเนี่ย
ครับผม
โอ้ยได้ปล่อยเลยต้องห้อยเด้อให้เป็นมานครับผม
ครับ ครับ
เดี๋ยวเบิ่งลูกเขากันครับมา ลูกเขาคือบักลานี่บ่ยืนอยู่นะอ๋อนะนะครับ คมนี่เราปล่อยหาเหมือนเด้อครับเด้อ นี่ก็หา
ห้าหมื่นคือกัน
ครับ ส่วนอีนางนั่นแม่เดียวนั่นละวาซี นะครับอ่ะโอเค ขอบคุณหลายเด้อห้อยเด้อ
ครับผม
ครับครับครับ เอาห้อยสวัสดีครับ
ครับ
มื้อนี้เอาหัวมาจากตัวมันน่ะ
สี่ตัวครับ
เอาซีมานี่ก่อนครับมาตัวนี้ก่อน อันนี้อีหลาเนาะครับเนาะ
ครับ
อีหลา อีหลาตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ห้อย
ตัวนี้สามสิบเก้าครับ
สามเก้าอันนี้คือราคาวาเนาะ
ครับ
ราคาวาก็ต่อรองได้
ครับ
นะครับอันนี้ตัวนี้เราว่าสามเก้านะครับเล่ได้ครับ
ครับ เล่สามสิบห้าครับ
เล่สามห้าอืมสามห้า นะครับ ตัวที่สามครับห้อยตัวที่สามคือแม่นี่บ่
แม่ลูกนี่สามสิบเก้าครับ
อ๋ออันนี้มาคมนึงเนาะครับเนาะอันนี้ห้าสิบเก้า
ครับ
ก็ต่อรองได้
ครับ
สามชุดนี่ห้อยรับประกันตำหนิทุกจุด
ครับ
นะครับขาทุกขาถอนบ่มีบ่ครับ
ครับ
อืมเอาขอเบอร์ติดต่อห้อย
ครับ ศูนย์เก้าสี่ครับ
ครับ
สามแปดเก้า
ครับ
เจ็ดหนึ่งสามสี่ครับ
ห้อยอย่างครับ
ให้หนูครับ
มาจากใส่หนุ่ม
จากแบงค์หน่อยไหมครับ
โอ้เอาให้มันหมานห้อยเด้อให้ได้ปล่อยเร็วครับครับครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ห้อยสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
งูนี่เอาเล่มาตัวนึงนะครับเนาะ
จ้าเอามาเล่นมาตัวนึงจ้า
เล่ตัวนี้จากปีแล้วเนี่ยอายุเขาอะครับ
เอ มันก็บอกว่าถึกเนาะเพราะว่าลูกสองขาท้องนี่นะมันทับได้สี่เดือนแล้วจ้า
อ๋อลูกสองคาท้องอ๋ออ๋อทับแล้ว
จ้า
ติดแล้วนะครับเนาะ
ติดแล้วจ้า
เล่ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับห้อยอะ
หนูว่าไว้สามสิบสองจ้า
สามสองนี่คือราคาวา
จ้าราคาว่าต่อรองได้
ต่อรองกันได้
จ้า
เล่าเล่
ทับได้สี่เดือนแล้ว
เล่าเล่มาตัวนึงด้วยครับเด้อมันนะ นะครับ ห้อยรับประกันเนาะห้อยเนาะ
จ้า
รับประกันทุกจุด
จ้า ขาทุกขาถอนรับประกันให้เบิด
ครับทับเลยต่างหากทับที่เอาพ่อทั้งไหนลงให้เขาอะ
เอาเพิ่นทับไอ้บามันไว้ค่ะ
โอ้ทับบ่มั่นโอ
จ้ะเป็นหัวลูก้พ่อเพิ่นทับไว้
ครับครับครับ ห้อยขอเบอร์ติดต่อนะครับ
จ้าศูนย์เก้าห้า
ครับ
แปดเจ็ดห้าสามหกสามเจ็ดจ้าซื้อสมด้วยจ้า
ครับ ห้อยสมเนาะมาจากไอ้
บ้านเราบ้านเสนในนะจ้า
เสี่ยวใหญ่นี่แหละ
จ้า
ให้มันมันเด้อห้อยเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
ให้ได้กลับบ้านเร็วๆครับครับครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
คุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เอาหัว งามมาคู่นึงมาโคมนึง
ครับ ผมหนึ่ง
ครับผม
เป็นแม่ลูก
ลูกนี่บักลาเนาะ บักลาได้บ่นั้นพ่อเดือนแล้ววะบักลาเนี่ย
สองสามเดือนแล้วนะครับ
เออแดงเดียงล้อครับ ว่าไว้เท่าไหร่เนี่ยพ่อคมนะ
ห้าหมื่นครับ
ขามือนี่คือราคาวา
ราคาวา
ต่อรองได้
ต่อรองได้
ขอเบอร์ติดต่อครับ
ครับ ศูนย์แปดหก
ครับ
สองหกสี่
ครับ
สามสองสามแปด
พ่อพดเนาะครับเนาะ
ครับผม
บ้านโน้นสูงเปื่อย
มันน้องส่งไปครับ
เอาได้ปล่อยเลยเด้อพ่อเด้อ
ครับครับครับ
ครับให้มันมานครับ ห้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้เอาหัวงามมาหลายตัวนะครับเนาะ
ครับผม
เอาเริ่มตัวลิ้มนี่ก่อนครับผม
เอาตัวนี้เป็นบามันครับ
บามัน
ครับเป็นบามันหนาลึกครับ
อืม อืม ครับ เรียกเดือนเนาะเนี่ยห้อยนะ
ก็ปีกว่าแล้วครับเกือบสองปีแล้วล่ะ
โอ้หัวสาวนะครับเนาะ
ใกล้ใกล้ที่พร้อมผสมแล้วล่ะ
ครับนางนาดี
บ่เกินแรงนี้หรอกครับ
ครับผม ว่าไว้เท่าใดเนี่ยห้อย
ไว้ว่าไว้หาหมื่นครับราคาเปิดไว้ครับตั้งไว้ครับผม
ห้าหมื่น อันนี้คือราคาว่า ห้อยรับประกันทุกจุดนะครับเนาะ
รับประกันตำหนิหมดตัวอย่างครับ
ครับ
แล้วก็
ถ้าบ่ไก่ก็ส่งฟรี
ครับบ่ไก่ส่งให้ได้ครับ
อืมอันนี้คือ
ในเขตสามที่อำเภอใกล้ๆนะครับ
โอ้อันนี้คือห้าหมื่นได้ครับเด้อ
ครับผม
อันนี้เราว่าห้าหมื่น
ราคาก็คุยกันได้อยู่ครับ
ครับต่อรองกันได้เนาะครับเนาะครับตัวนี้เรื่องครับผม
ครับผม ครับ
ตัวที่สองครับห้อย
ตัวที่สองเป็นแม่ท้อง แล้วครับ แม่ท้องนี่ประกันท้องครับแต่ว่าอยากให้เอาหมอมาตรวจเอาเลยครับ
โอ้ อืมตัวนี้ตัวใหญ่แท้ครับนะ
ตัวนี้เปิดไว้เก้าหมื่นครับ
เพราะเป็นสูงร้อยหกสิบขึ้นผมบอกครับนะ
ครับ
เก้าหมื่น
ครับ
แต่ว่าท้องแล้วเนาะครับเนาะ
ครับท้องนี่รับประกันได้ครับให้ถ้าถ้าที่ผู้ใดอยากได้อีหลีก็เอาหมอมาล่วงมาเสาเลยครับ
เอ่อพ่อที่ทับนี่พ่อทั้งไหนครับ
มันเป็นพ่อบามันครับพ่อบามันเพิ่น
ทับตัว
ครับ
อ๋อ
ครับตัวก็ ก็เพิ่นก็ทับรับจ้างประจำแล้วครับ
อ๋อครับครับ
พ่อมันเป็นลูกของจีไว้ครับ
อ๋อครับครับ อันนี้เราเปิดไว้เก้าสิบเลยครับเด้อเก้าสิบในเก้าหมื่นนะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สามครับห้อยครับ
ก็ขายเรือสองตัวครับ
อ๋อเหลือสองตัว
ครับ
อ๋อ
หัวเรือสองตัวแล้วก็มีควายมานำ
อ๋อครับครับเอาห้อยขอเบอร์ติดต่อครับ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ครับ
สี่หกสี่ครับ
ครับ
ห้าหกแปดหกครับ
ห้อย
ห้อยโรดเกษตรสมบูรณ์นะครับ
เกษตรสมบูรณ์นะครับเนาะ
ครับผม
ให้หมานนะห้อยเด้อให้ได้ปล่อยเร็วครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆ
ครับผมครับผม ครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับครับ ห้อยหวัดดีครับ
ครับผม
มื้อนี้เอางัวมาสามตัวนะครับเนาะ
แม่นั่งสามตัว
มีแต่งัวสาว ครับ อืม อีนางนี่ว่าไว้เท่าไหร่ห้อย
ว่าไว้สามหมื่นสามพันครับมีสองตัวราคาเดียวกันครับ
สามหมื่นสามพัน ก็คือสองตัวอยู่ไกลเพิ่นเท่าไหร่นะ
ครับผมตัวตัวหนึ่งตัวขายนั่นก็สามสิบสามครับ
อ๋ออ่าเดี๋ยวตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนครับห้อยรับประกันเนาะห้อยเนาะ
ตัว ครับผม ครับผมรับประกันตำหนิทุกอย่างครับ
รับประกันทุกอย่าง
ครับ
อันนี้งัวสาว อืม
ราคาห้องครับต่อรองได้สามสิบสามครับ
ราคาวาเนาะห้อยเนาะอันนี้ตัวที่หนึ่งเด้อครับเด้อ ตัวที่สองกับห้อย ตัวที่สองกับนางขาวนี่บ่
ครับผมนักข่าวโบทด้วยกันครับ
นางขาวนี่นางขาวบดนี่ห้อยว่าเท่าไหร่ก็สามเท่าไหร่ก็
สามสิบสามกันครับราคาห้องครับ
สามสิบสามอืมราคาว่า
ต่อรองเลยครับ
นะครับ ส่วนนางแดงนี่ครับ
ตัวแดงนี่ว่าไปสี่สิบห้าครับ
อ๋อนี่สี่ห้าอืมรับประกันเนาะห้อยเนาะ
รับประกันตำหนิทุกอย่างครับ
ขอเบอร์ติดต่อได้ครับ
ศูนย์เก้าสองครับ
ครับ
แปดแปดเจ็ดครับ
ครับ
เจ็ดห้าแปดสี่ครับผม
ห้อยหยังครับ
ห้อยเต้นครับ
มาจากใส่ครับ
มาจากเมืองพ้นครับ
โอ้ให้ได้ปล่อยเลยน้องห้อยเด้อ
ครับผม
อ่าครับครับครับ พ่อตาสวัสดีครับ
ครับ
เอางัวมาคมนึงมือนั่นบ่ครับ
ครับนี่เด้บรรลุนี่สาม
แม่ลูก ใส่ลูกเขาในบักผู้
อ่ะ
โอ้
แม่ลูกนั่นได้ละสองหมื่นพัน
บักผู้ตัวใหญ่เติบต้นนี่ไหมได้หลายเดือนแล้ว อืมครับ
เจียงอาจจะลูกมันไม่ได้
โอ้เอาว่าไปเท่าไหร่ตาแม่ลูกคมนะ
ลองห้าหมื่นห้าพัน
ห้าหมื่นพันคือราคาว่า
ค่ะ
ต่อรองได้
ต่อต่อก็รุดไม่ได้หลายหรอก
ถ้าพี่น้องถ้าพี่น้องทั้งบ้านสนใจได้นะอยากติดต่อพ่อตาได้ขอเบอร์แน่เบอร์โทรศัพท์พ่อตา
จำไม่ได้ดิ
ฮะ
จำไม่ได้
จำเบอร์บ่ได้
จำเบอร์ไม่ได้
โอ้กระเป๋าอย่างน่ะตากระเป๋าเงินจ้ะน่ะพกมาหลายบ่มื้อน่ะ
โอ้ยไม่มีหรอกมีแค่นี้แหละ
พกมาหลายบ่
บอ มาหมื่นกว่าบาท
โอ้ ใส่เบอร์พ่อตาเบอร์ใด
จำเบอร์เจ้าของไม่ได้ แม่นเบิดประจวบครับ
ประจวบนี่บ่ประจวบเนี่ย ประจวบเนาะ
สี่ศูนย์กาอันไต
ศูนย์หกสาม
ครับ
ศูนย์สามสองเจ็ดสามสี่ศูนย์ กับศูนย์แปดศูนย์หกเก้าหนึ่งหนึ่งแปดสี่สอง
ครับ
พ่อประจวบเนาะ
ครับครับ
เอาให้มันหมาด้วยคุณพ่อเด้อ
ครับครับ
ให้ได้ปล่อยเร็วๆครับผมมาจากบ้านเลื่อมดิพ่อ
ครับ
อืมมากับไผ่นะพ่อ
กระหลานกระหลาน
มากับหลาน
ครับ
อ๋อครับครับครับ เราเอางัวมาครบนึงนะครับเด้อหมดนะ
เขาถามมาซื้อก็บอกมาให้เด้อ
ครับครับ ห้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอามาสองตัวที่มื่อในหัวครับ
ครับผม
สองตัวเอาอีหลาตัวนี้ก่อน อีหลาบดตัวนี้
ที่หลานี่ว่า ห้องที่สิบเก้าครับเนี่ย
สี่เก้าคือราคาว่า
ครับผมราคาห้อง
ท่องเขาตอนนี้ได้ครับ ท่องเขาตอนนี้ทับหรือยังครับ
ก็ท้องมาสมทับแล้วล่ะครับแต่ว่าทับตัว
ทับตัว
ได้
อ๋อ
ทานรอบเดียว
พ่อนี่บามั่นบ่ครับทับ
บามันครับ
บามั่นเลือดเท่าไหร่ครับ
บามันเลือดร้อยครับ
เอาเลือดร้อย
ลูกเอฟเค
อืม ท่านผ่านรอบแล้วบ่ครับ
ทานได้รอบนึงครับ
ผ่านรอบนึงแล้ว ว่าเท่าไหร่ก็ได้ห้อย
สี่เก้า
สี่เก้าคือราคาว่าห้อยรับประกันทุกจุดนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวที่สองครับห้อย
ตัวที่สองว่าสามสิบแปดครับ
ตัวสองว่าสามสิบแปดอืม อ๋อนี่ก็ท่องลั่นบ่ครับ
ท้องนอนตัวท้องวัน
เอาพ่อทั้งในหลงให้เขาครับ เอาพ่อทั้งในหลงครับพ่อ
เป็นไอ้พ่อในคอกเขาครับ
อ๋อพ่อคุ้มฝูงอืมครับ อ่ะขอเบอร์ติดต่อครับห้อย
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
หกสามสอง
ครับ
สองสองสามเก้า
ห้อยอย่างครับ
เด่น
มาจากใส่ครับห้อย
บ้านหนองไทยครับ
อ๋อใกล้ๆนี่เนาะเอาให้ได้ปล่อยเลยนะห้อยเด้อให้มันหมานครับผม ครับครับ
ก็ได้ โอ้มันขายไปได้ครับ แต่ทำอย่างมันไหนเกี่ยวกับหนาตามา
ขายรถเพียงผมให้หลายเพิ่นให้หน่อยขายเพิ่นเพียงพอ
แม่นอยู่ดอกวันนี้แม่นโทษ
มื้อนี้เพิ่นกินเหล้าผมเด้อ
ยังดอกผมขายออกไปซื้อขายตัวนึงไปแล้ว
เออขายหลายขายหลายบ่ขาย ขายให้หน่อย
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ